กี่วันแล้วเนี่ยเฮีย
พูดหลายวันแล้ว
ทองมงคลเนี่ย
ตัดมาตั้งแต่วันที่เอา
มงคลทอง
ไปรับมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้แล้ว
มงคลทองเกาะกูดครับนี่ แห้งดี
สี่วัน น่า
ห้าวันแล้วครับเนี่ย
น่าจะห้าวัน
ห้าวันแล้วครับเนื้อยังแห้งอยู่เลย นะครับ จริงๆเนื้อมันเยอะกว่านี้นะฮะลูกทรงเหมือนหมอนเลยหนามตรงเห็นไหมฮะ
เอาเอาลูกเอาลูกเนี่ยมันจะลูก
หนามตรง
<laughs> เหลือเหลือก้นเข่งเล็กที่สุดแล้ว
อืม น่าลองชิม นี่ถ้าลูกนั้นถึงบ้านก็ยังไม่เละหรอก ใช่นี่ลูกนี้ยังไม่เละเลย
ยังยังตามของได้แต่ตามมันพังอ่ะ
อืม อืมรสชาติดี ถ้าดีเลยอ่ะ หวานมันเท่าๆกัน
อ่า
ก็เนื้อเยอะมากเลย
ถ้าถ้าหลายวันก็ยังไม่เปลี่ยนสภาพนะก็ยังหวานมันเท่ากัน
อืม อืม ก่อนหน้านี้ก็ขายเลยอะไรที่เนี่ย ขาย ขายไปเรื่อยเลย เดี๋ยวเขาไปกินเอง
นะ
ก่อนหน้าเนี้ย ที่เกาะกูด
เขากินเก็บกินเองเขาเขาไม่สนใจเขาไม่สนใจไอ้ไอ้ไอ้ต้นนี้เขาสนใจทองก้อนอย่างเดียว
อืม อืม
อืมทีนี้ผมอ่ะ สังเกตดูเออต้นมันใหญ่มันน่าจะเอาลูกมาลองกินไง
อืม อืม
ก็เลยเก็บมาที่แรกเอามาสามลูก แล้วพอลองกินแล้วเลยบอกตัดมาหมดเลยเจ๊
อืม
เหมาหมดต้นเลย
เนียนดีแท้เนื้อน่ะเนื้อรสชาติ
เนาะหนึบเนาะหนึบ
อืมนึบเนียนเม็ดเล็ก
หนึบฝืดคอ
โอ้อร่อย อร่อยเกิน